มีขนมไงขนมขนมขนมไม่ได้ของเล่นแบบนี้เป็นเด็กดีเหรอคะเป็นเด็กดีเหรอคะท่านอนขนมม่ได้เป็นเด็กดีเหรอคะที่ยายให้ดาวมีขนมใช่นระวังลื่นนะระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่นมันสวยไหนหันหน้ามึงแบบนี้เนเริ่มคุ้นหน้าเลยใช่ไหมท้าหน้าประหลาดประหลาดอย่างนี้ไม่ใช่ลูกหมาด้วยแต่มองก้องอแต่มองก้องมิงมิง มิมหวานได้ยังมีถอนหายใจด้วยยิ้มหวานได้ยังยิหวาน้ันบงยิ้มหวานยังม่ะอยู่กันงงอยู่ค่ะยิ้มหวานยังคะยิ้หวายังลูมีมี้องงงเลยอ่ะผมสีอ่อนมากหมดควแล้วเอาขนมไหมค่ะเอาขนมไหคมีของไม่ได้ถือมือเก็บเลยแม่เก็บลยให้ม่ดทำนิ่งๆ่แต่ย้มขงคุณ แบ <onder> variance, right? ่งไหมแบ่งไหมแบ่งเลยถือนี้ถือนี้ถือกลับบ้านเืยใช่ไหมคลับบ้านอฝากแม่แ่กนไปเก็บขอบคุณค่ะเนยยังขอบคุณค่ะ